ครับสวัสดีครับผม ช่างตั้มร้านสุนามินะครับ ครับคันนี้ก็เป็น Indian ครับ Indian คันนี้ก็ทำนานแล้วนะครับกับเรา เอามาแก้ไขใหม่นิดนึงนะครับ คันนี้อยู่เชียงใหม่นะครับ ของผู้การรุดนะฮะ เชียงใหม่สวยเลยครับ ท่านเป็นคนรักรถนะครับเช็ดตลอด อย่างสวยงาม ทำมาได้2 ปี 2 ปี 3 ปีนี่แหละครับคันนี้ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงของโรเยนนะครับแต่ว่าจะยาว ตัวพ่วงตัวนี้อยู่9 เมตร 1 เมตร 95 เซนนะครับความยาวนะฮะ ความใหญ่เท่ากันนะครับความใหญ่ ความกว้างเท่ากัน ใส่กับรถใหญ่ๆก็จะใช้ตัวยาวนะครับจะใส่กับรถพวกโรเยนหรือว่า ไทอัม BM ตัวสั้นเราก็ใส่ ตัวพ่วง180 เซนนะครับตัวสั้นนะครับ ตัวยาว195นะครับ โอเคนะครับขับดีเหมือนเดิมนะครับ ขับสบายเลยนะฮะรถใหญ่ยิ่งนิ่ง แข็งแรงนะครับรุ่นนี้แข็งแรงมากรุ่นแรกๆเลยนะฮะ ก็ประมาณช่วง 3 ปีที่แล้วก็ไม่แรกนะครับแต่ว่า ตัวนี้เราทำมา ค่อนข้างเหล็กจะเยอะนะฮะแล้วก็ แข็งแรงนะครับกลัวมันไม่แข็งแรงก็เลยใช้เหล็กเยอะหน่อยนะฮะจุดยึดนี่หลายจุดเลยนะฮะรุ่นนี้ หลายจุดแน่นเลยฮะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องแข็งแรงนะฮะจุดปรับระดับนะฮะ จุดยึดนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นตัว เหล็กใหญ่นะครับเหล็กกลม ใช้เหล็กน้อยแต่ว่า เหล็กใหญ่นะครับ โล่งถ้าเป็นรุ่นใหม่ ขาตรงนี้จะลงได้นะครับ รุ่นนี้ขาลงไม่ได้นะครับ จะมีพักเท้าปิดเพื่อที่จะให้มันเรียบแล้วก็ ใช้เหล็กเล็กนะฮะ จุดยึดเยอะแต่แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ก็แข็งแรงมากเพราะเรากลัวมันไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยทำให้จุดยึดเยอะแล้วก็ จุดปรับระดับ เป็นแผงนะครับ มันไม่เหมือนรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ในจุดปรับระดับเราจะแยกนะครับ แยกหัวท้ายก็เลยโล่งนะครับ โอเคครับผม ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับผม ร้านสุนามินะครับ ช่างตั้ม 087-085-4576 สวัสดีครับ